สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเนี่ยขี้หลงขี้ลืมนะคะ หรือว่าความจำเนี่ยแบบสั้นมากๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหลิงเนี่ยจะมาแนะนำนะคะ สมุนไพรตัวหนึ่งนะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองนะคะ ใครที่แบบเอ่อมีอาการแบบเริ่มต้นนะคะจำไม่ได้หรือว่าอาจจะเข้าอยู่ในพวกจำพวกอัลไซเมอร์นะคะไอตัวนี้นะจะจะช่วยได้นะคะ ชื่อต้นพรมมินะคะ พรมมิเนี่ยเป็นต้นไม้ที่เราเนี่ยรู้จักมานานแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในส่วนของโซนภาคกลางนะคะ แต่ต้นพวกพรมมินะคะ จะลักษณะเนี่ยคล้ายๆกับต้นขะแยงนะคะ หรือว่าต้น เขาเรียกว่า หรือว่าต้นคุณนายตื่นสายนะคะ แต่ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยดูง่ายๆเลยนะคะว่าใบเขาจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็นขะแยงเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าเนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็จะมีดอกแบบนี้เล็กๆนะคะ ถ้าเป็นต้นคุณนายตื่นสายเนี่ยก้านเขาจะใหญ่ใบจะอวบ และดอกก็จะเป็นสีสันนะคะ แต่ว่าพรมมิเนี่ยจะเป็นต้นเล็กๆ เป็นพวกไม้พุ่มอะค่ะ เวลารับประทานนะคะก็ง่ายมาก เอาลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินสด หรือจะต้มทานก็ได้ค่ะ วันละหนึ่งกรัมนะคะ หนึ่งกำมือนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติทานเนี่ยรสชาติจะออกขมนิดๆนะคะ ถ้าเราทานแล้วเนี่ยก็จะช่วยบำรุงสมองได้นั่นเองค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสรรพคุณอื่นอีกด้วย
นอกจากแก้อัลไซเมอร์แล้วนะคะ ก็ยังเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ยาแก้ไข้ ขับพิษร้อน ขับเสมหะ ขับปัสสาวะนะคะ บำรุงหัวใจ บำรุงประสาท ขับพยาธินะคะ แก้หิดนะคะ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ และยังช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายอีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าพรมมิเนี่ยไอ้ต้นเล็กๆเนี่ยแต่สรรพคุณเยอะมากเลยค่ะ
บทสองนี้ครับ
พรมมิ
พรมนี้
กินได้นะ
กินได้นะ
ตัวนี้ลองกินให้ดูหน่อย อร่อยไหม
ใช่
อร่อย อร่อยแล้วทำไง
ใช่
เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs>